วันนี้นะครับผมจะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาท่านทั้งหกราศีคือชาวราศีมิถุน ตุลกุมภ์กรกฎพิจิก และก็มีนเรียกได้ว่าครอบคลุมครึ่งเดือนหลังในช่วง สิบหก พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะพร้อมกับเลขมงคลที่จะมอบให้กับท่าน ซึ่งวันนี้มีมาให้กันอีกเช่นเคยแน่นอนนะครับเรามาคอนเฟิร์มดวงชะตากันเลยดีกว่าครับชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีกุมภ์เป็นสามราศีธาตุลมในช่วงจังหวะนี้เนี่ยจิตใจของท่านจะค่อนข้างรวนเหลจิตใจนั้นจะแกว่งไปแกว่งมาบางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็หงุดหงิดเหลือเกิน อารมณ์มันค่อนข้างสวิงค่อนข้างจะย้ำคิดย้ำทำมากเป็นพิเศษช่วงนี้จะคิดมากแล้วก็วิตกกังวลเพราะงั้นคุณต้องระมัดระวังแต่ข้อดีนั่นก็คือดาวพฤหัสก็ส่งเสริมดวงชะตาคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆได้ตำแหน่งราภะก็หมายถึงโชคลาภก็ยังดีด้วยแล้วก็ยังโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักอีกต่างหากด้วยนะครับในช่วงนี้อะไรแย่ๆเนี่ยมันก็ผ่านพ้นไปแล้วหลีกนี้หายไปที่ผ่านมาเจอคนไม่ดีเจอคนให้ร้ายนินทาเจอคนโกหกหลอกลวงแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณพ้นไปแล้วครับในจังหวะนี้จะมีผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือมาคอยอุปถัมภ์คุณอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีมากๆยิ่งถ้าโสดอยู่นะแล้วมีคนอายุมากเข้ามาพัวพันใบหน้ารูปไข่ผิวขาวหน้าผากกว้างๆหรืออาจจะมีปัญหาสายตาเล็กๆน้อยๆตรงนี้เขาจะช่วยเหลือเจือจุนคุณดีมากๆเลยนะครับแต่มันเป็นช่วงจังหวะที่อย่าทำอะไรผีผามอย่าใจร้อนกันละกันนะดำเนินไปเรื่อยๆอย่ารวดเร็วจนเกินไปนักอะไรที่รวดเร็วจนเกินไปหรือเชื่องช้าจนเกินไปไม่ดีครับเราต้องทำด้วยทางสายกลางปัญหาช่วงนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินต่างๆอย่าใจร้อนอย่าพยายามเอาเงินอย่างรวดเร็วบางคนเป็นหนี้เป็นสินเหนื่อยเหลือเกินต้องการเงินรวดเร็วมากไปเกี่ยวกับการพนันบางหล่ะไปทำอะไรที่มันไม่ถูกหลักถูกกฎหมายบางหล่ะอันเนี้ยระวังจะมีปัญหาเลยนะครับถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่ขอให้คุณนิ่งและรอสถานการณ์มันจะดำเนินและแก้ไขไปเองครับเรียกได้ว่าฟ้าจะเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานดวงชะตาจะหาทางออกให้คุณเองคุณไม่ต้องไปดิ้นรนคุณผ่านไปได้แม้แต่คุณนั่งเฉยๆมันก็ผ่านไปได้ความทุกข์ในใจคุณจะหายไปแล้วมันจะมีคนช่วยคุณเองผู้ใหญ่จะช่วยคุณเองเขาจะเมตตาคุณเองไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรเขาจะยื่นโอกาสให้คุณคุณจะมีโอกาสยื่นเข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องไปควานหาเลยด้วยซ้ำคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณหวังแน่นอนการงานของคุณเนี่ยยังมีความมั่นคงถึงแม้ว่าในบางจังหวะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันก็ตามแต่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแม้แต่จะโยกย้ายอะไรก็ดีขึ้นเพราะดาวมฤตยูอยู่ในมุมที่อับดาวพฤหัสส่งเสริมดีจังหวะดีการเงินของคุณก็จะมีจังหวะที่ดีขึ้นเงินทองคุณก็จะใช้คล่องแต่ติดนิดนึงระวังเงินจะหมดเร็วเพราะคุณเป็นคนใจสปอร์ตคุณเป็นคนใจดีคุณชอบช่วยเหลือคนมีเงินมีทองเท่าไหร่คุณก็หมดไปกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างบางครั้งเนี่ยชอบการยกยอปอปั้นถึงแม้คุณจะไม่รู้ตัวเองแต่ขอให้รู้เอาไว้คุณชอบเหลือเกินบางทีคุณเสียเงินไปกับการสร้างภาพพจน์สร้างภาพลักษณ์ให้คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ยมีความสุขแต่กลับกันกลับไปนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวนะฮะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยแล้วสิ่งที่คุณคิดอยู่คุณไม่ต้องสนใจเลยคุณไม่ต้องระแวงคุณไม่ต้องวนคุณยังทำเงินได้ คุณยังมีเงิน คุณยังหาเงินได้ และก็จะประสบความสำเร็จในระดับที่ดีด้วยฮะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีตรงนี้คอนเฟิร์มเลยนะครับก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดวงชะตาเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเจือจุนคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยช่วงนี้จังหวะเรื่องอสังหาไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นด้วยอสังหา asset ต่างๆหรือแม้แต่ทองคำเองตรงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับราศีมิถุนตุลกุมเลยนะครับจะเฮงมากๆเลยแต่ถ้าท่านอยากจะหาการเสริมอะไรที่มันเฮงยิ่งกว่านี้ล่ะก็ผมก็ขอแนะนำกำไล kritconfirm ของผมเลยนะครับหลายคนถามว่าแก้ดวงยังไงหมอกฤษณ์บางครั้งมันก็ต้องมีของดีก็ต้องมีของที่เป็นสุดยอดมูเตรูซึ่งสิบสองราศีอยู่ในนี้แล้วครับคาถาสิบเอ็ดบทที่เป็นคาถาสำคัญที่ใช้ในการแก้ดวงชะตาก็อยู่ในกำไลอันนี้แล้วนะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความเลยนะครับรับประกันเลยว่าสุดยอดมูเตลูอยู่ในข้อมือของท่านอะไรๆก็จะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของคู่ครองบ้างคุณจำไว้เลยนะฮะคู่ครองคุณเสียอย่างเดียวเท่านั้นคือทัศนคติอาจจะไม่ค่อยตรงกันหรือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาละเลยเรื่องในครอบครัวเท่านั้นผู้กำกับค่อนข้างตรงโผงผางรุนแรงเท่านั้นแต่การมีคู่ครองนั้นคู่ครองคุณจะส่งเสริมดวงกันในทางด้านฐานะทำให้ร่ำรวยสบายตอนแก่แน่นอนแต่ในช่วงระหว่างทางนั้นอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาในช่วงสถานการณ์เท่านั้นแต่มันก็จะกลับพลิกฟื้นคืนกลับเป็นปกติได้อย่างดีเลยนะครับคนโสดอยู่ช่วงนี้นะครับระมัดระวังจะมีคนมีเจ้าของเข้ามาแอบชอบแล้วก็ระมัดระวังให้ดีดูให้ดีนะครับอย่าเผลอตัวเผลอใจกับคนที่มีเจ้าของนะเขายังเลิกไม่ขาดคุณจะมีเรื่องดราม่าคุณจะถูกติฉินนินทาได้ระมัดระวังให้ดีเลยนะครับช่วงนี้การงานการเงินเหมาะแก่การที่จะขยับขยายแต่ให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าโลภอย่ารีบอย่าเร็วเดี๋ยวมันจะล่วงต้องระวังด้วยนะครับสรุปเลยละกันว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้ถึงแม้จะดูเหมือนช่องทางไม่รู้มาจากไหนแต่มันรอดไปได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลนั่งอยู่เฉยๆสถานการณ์ก็จะดีขึ้นได้เองเลยนะครับและมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภด้วยอันนี้ชัดเจนเลยนะครับสำหรับดวงชะตาที่เกิดในราศีกรกฎราศีพิจิกและราศีมีนสิ่งที่ดีที่สุดในดวงชะตาท่านช่วงนี้คือเรื่องการงานและก็เรื่องของการเงินต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเรื่องการเงินเนี่ยถือได้ว่าเอาตัวรอดจะมีเงินเข้ามาคุณจะมีเกณฑ์การได้เงินอันนี้ชัดเจนเรื่องการงานครับไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือไม่ว่าจะคิดโปรเจกต์อะไรต่างๆมันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างดีแต่คุณต้องเหนื่อยนะคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณฝากคนอื่นทำแม้แต่ลูกน้องเองก็แล้วแต่มันจะทำไม่ได้ดั่งใจคุณคือคุณนะมีกรรมเกี่ยวกับลูกน้องนะสามราศีเนี่ยมีปัญหากับเรื่องบริวารบริวารมักดื้อดึงบริวารมักไม่ฟังสั่งสอนอะไรไป ทำแบบเฉยๆแฉะๆครับแล้วคุณก็ต้องมานั่งแก้ปัญหานั่งปวดหัวหลายครั้งสุดท้ายต้องมาทำเองเพราะฉะนั้นครับสามราศีนี้คุณจำไว้เลยคุณพึ่งพาใครในเรื่องเงินเรื่องงานลำบากคุณต้องลงทุนลงแรงต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรนด้วยตัวเองคุณถึงจะประสบความสำเร็จและคุณถึงจะร่ำรวยนะครับคนราศีกรกฎพิจิกมีนั้นเป็นราศีธาตุน้ำลักษณะซึมไปตรงไหนก็ได้เพราะฉะนั้นครับคนราศีธาตุน้ำจึงเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายทำอะไรได้หลากหลายและที่สำคัญคุณสามารถทำธุรกิจพร้อมกันหลายๆอย่างได้ทำงานพร้อมกันหลายๆอย่างได้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ในช่วงนี้ครับคุณต้องระมัดระวังอาการเจ็บป่วยจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวอาการค่อนข้างหนักรุนแรงนะฮะอาจจะเป็นไข้หนักป่วยหนักเกี่ยวกับปอดหรือล้มกระดูกหักเอ็นอักเสบช้ำเลือดตกยางออกจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวตรงนี้ระวังนิดนึงก็แล้วกันนะครับพยายามเตือนคนใกล้ชิดใกล้ตัวอย่าไปทำอะไรผ่านผลรุนแรงหรือไปเช็คสุขภาพหน่อยนะครับคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในทุกๆสิ่งโดยเฉพาะวาทศิลป์เกี่ยวกับการพูดการโน้มน้าวใจการเจรจาสามราศีนี้ถือว่าดีมากๆและถ้าขายอะไรเกี่ยวกับน้ำหรืออะไรที่เกี่ยวกับจังหวัดติดน้ำติดทะเลอันนี้โอเคหรืออะไรที่เป็นสินค้าจากประเทศที่เป็นเกาะเกาะประเภทที่มีน้ำรอบๆอันเนี้ยจะเฮงและจะรวยมากในระยะนี้กรกฎพิจิกมีนะการงานเด่นจริงๆเลยนะครับจะทำอะไรเนี่ยก็จะโดดเด่นแต่ระวังจะถูกคนอิจฉานะคือคนกรกฎพิจิกมีเนี่ยจะมีข้อเสียนิดนึงครับคือเวลาทำอะไรเนี่ยมักเล็งผลเลิศมักจะจินตนาการว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วมันผิดหวังในตัวเองรู้สึกกดดันในตัวเองคุณชอบบีบบังคับตัวเองจนเกินไปชอบวางกรอบตีกรอบให้ตัวเองจนเกินไปจนบางครั้งเนี่ยขยันขยันอยู่ดีกลายเป็นขี้เกียจแบบท้อแท้เลิกไปเลยมันก็เกิดขึ้นจากความกดดันในตัวคุณเองนั่นแหละครับในระยะนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าจะลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้จัดสรรการเงินให้ดีอย่าได้ไปทุ่มอะไรสุดตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนเพราะการทุ่มสุดตัวจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินจะต้องหมุนเงินหรือว่าต้องการเงินมาเสริมอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจในช่วงนี้ได้หรือการทุ่มเงินจำนวนมากกับความรักอาจจะทำให้คุณถูกหลอกถูกลวงได้เลยตรงนี้ต้องระมัดระวังสามราศีนี้เนี่ยเป็นสามราศีที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักแต่ก็มักจะทุกข์หนักในเรื่องของความรักจำไว้เลยนะครับสามราศีกรกฎพิจิกมีในช่วงนี้นะฮะคุณเป็นคนที่ทำอะไรได้หลากหลายเป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างในช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอาจจะเกิดเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับในช่วงนี้คุณจะลงทุนสามารถทำได้เลยสามารถที่จะเดินทางสามารถไปทำสามารถเริ่มได้เลยนะครับแต่อย่าโลภนะครับค่อยๆไต่ตองไปไม่ว่าจะตัดสินใจลงทุนอะไรขอให้เริ่มทีละเล็กทีละน้อยแต่อย่าไปทุ่มสุดตัวไม่ว่าจะเป็นความรักหรือการงานนะครับระวังจะถูกหลอกถูกลวงได้เลยนะครับถ้าคุณต้องการเงินหมุนก้อนหนึ่งคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังในช่วงนี้คือให้ระวังสิ่งที่คุณไม่คาดคิดนะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือว่าคนรักได้คุณเองช่วงนี้ใจคุณเนี่ยมีความวิตกกังวลทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดเล็กน้อยนะครับช่วงนี้เหมือนนอนไม่ค่อยหลับเหมือนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มขอบตามันคล้ำๆยังไงไม่รู้นะครับยังไงก็แล้วแต่ครับคุณหากำไล kritconfirm มาใส่ได้เลยนะครับซึ่งบอกว่ากำไล kritconfirm ของผมนี้นะครับไม่ว่าดวงท่านจะเป็นอย่างไร มีปัญหาชีวิตอยู่หากำไล kritconfirm มาใส่ครับเพราะมีคาถาถึงสิบเอ็ดบทและมีสัญลักษณ์สิบสองราศีเหมาะแก่ทุกดวงชะตาไม่ว่าดวงชงดวงแตกดวงร้าวหรือดาวอะไรแย่ๆดาวอะไรที่ย้ายนะครับก็สามารถจะสบายใจชิวๆได้ถ้ามีกำไล kritconfirm ครับท่านสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความเลยนะครับรับประกันเลยว่าสุดยอดมูเตลูอยู่ในข้อมือของท่านอะไรๆก็จะง่ายขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลขมงคลนะครับจะมีด้วยกันอยู่สี่ตัวนะครับนั่นก็คือสอง แปด แล้วก็หก สี่แต่ต้องสลับกับกันหน่อยนะไม่ว่าจะเป็น สอง แปด สอง หก สอง สี่ แปด สอง แปด หก แปด สี่ หก แปด หก สอง หก สี่ สี่ หก สี่ แปด สี่ สอง ราวนี้จะนำโชคให้ท่านอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ กำไลหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ